ให้นะคะพรีเซนเตอร์ของเราสัมภาษณ์นิดนึงนะว่าใช้ เอ ไอ เอส แล้วเป็นยังไงบ้าง
ชื่ออะไรคะ เป็นลูกค้า เอ เอส ใช่ไหมคะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
ใช้มาอยู่ ยี่สิบ ปีค่ะ เจ็ดเดือนค่ะ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ชอบตรงก็เจ็ดเดือนด้วย
เจ็ดเดือนด้วยโอ้โหคุณพี่เป็นคนที่มีความละเอียดมากๆเลยเป็นยังไงบ้างคะใช้แล้ว
สัญญาณอยู่ที่ไหนก็ สัญญาณอยู่ที่ไหนก็ตอนนี้ก็ขึ้นแรงค่ะ แล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เร็วโทรที่ไหนก็ติดเลยค่ะ คือถ้าเป็น เอ เอส ตัวเนี้ยก็อยากให้พี่ๆน้องๆหันมาใช้ เอ เอส เหมือนกันนะคะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นี่ก็คือเสียงจากลูกค้าตัวจริงของ เอ ไอ เอส ของเรานั่นเองอีกหนึ่งท่านค่ะทางด้านนี้เลย
ชื่ออะไรคะ ชื่อนกเอี้ยงค่ะ เป็นลูกค้า เอ เอส มานานเท่าไหร่แล้วคะ ใช้ตั้งแต่มสองยันปีใช้ตั้งแต่ปีสองยันปีห้าแล้วเจ้า
ใช้ตั้งแต่ปีสองยันปีห้าเลย
ตั้งแต่มสอง
มสองเลยโอ้โห
เบอร์เดิมไม่เปลี่ยนเจ้า
น่ารักมากๆไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหมคะแล้วก็จะยังคงอยู่ตลอดไปใช่ไหมคะ
อยู่เจ้าเพราะว่าสัญญาณดีเวลาแบบไปทำค่าอยู่บนดอยอะคลื่น เอ เอส มีตลอดเจ้า
เป็นไงเป็นไงบนดอยก็มีคลื่นนะจ๊ะบอกแล้วว่าของเราเนี่ยครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่เลยขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยขอมอบตุ๊กตาน้องอุ่นใจด้วยสองตัวนะคะคนละหนึ่งตัวอันนี้น่ารักมากๆเลยเป็นพวงกุญแจนะจ๊ะนี่เลยรับจากพรีเซนเตอร์ของเราเลยโอ้โหฟินเวอร์ฟินสุดๆเลยถ่ายภาพนะคะขออนุญาตกล้องหลังนิดนึง วิดีโอโบกไม้โบกมือนิดนึงเย้ โอเคขอภาพนี้นะคะกล้องนู้นเลยกล้องบนกล้องบนกล้องของเรา ชูเลยค่ะชูเลยค่ะที่หนึ่งนะคะที่หนึ่งตัวจริงแรงชัวร์ทั่วทั่วไทยของเรานั่นเองกับ เอ เอส นะคะที่มีคลื่นมากสุดเร็วสุดแรงสุดคมชัดสุดไม่สะดุดครอบคลุมทั่วทั้งพื้นที่เลย อ่าวิดีโอวิดีโอนะคะนี่อันนี้เป็นผู้โชคดีของเรานะที่ได้ถ่ายรูปคู่กับพรีเซนเตอร์ของเรานั่นเองขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยต่อไปนะคะจะเป็นช็อตของการถ่ายภาพนะกับผู้รับสิทธิ์ทางช่องทางการขาย เอ ไอ เอส ทั้งหมดหกท่านนั่นเองนะคะรู้ตัวแล้วตอนนี้เตรียมตัวเลยท่านแรกนะคะเชิญได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะด้านนี้เลยนะคะถ่ายรูปนะพร้อมกับรับตุ๊กตาน้องอุ่นใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเราถ่ายให้นะคะยื่นโทรศัพท์มือถือได้เลยเตรียมตัวได้เลยนะคะทั้งหกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะคุณพี่คนสวยเชิญเลยนะคะ ท่านที่สามเลยค่ะเชิญเลยค่ะ โอ้โห inner บอกเลยนะคะถ่ายรูปนะคะกับคุณแป้งและคุณเจมส์ต่อกันเลยค่ะท่านที่สี่นะคะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะตรงกลางเลยค่ะ ยื่นโทรศัพท์ให้ทีมงานเราได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพให้นะคะแล้วก็มองสองกล้องนะคะกล้องตัวเองแล้วก็กล้องทีมงานของเราด้วยนะคะด้านบนเลยนะคะขออนุญาตเก็บภาพนิดนึงนะคะด้านนี้ไม่ต้องเสียใจไปเป็นครอบครัวเดียวกับ เอ ไอ เอส ของเรารับรองเลยนะคะคุณจะมีนะคะเครือข่ายของมือถือนะคะที่เล่นแล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายนะคะวันนี้เรามาเชิญชวนให้สำหรับทุกท่านมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ เอ ไอ เอส นั่นเองกับ เอ ไอ เอส ที่หนึ่งตัวจริงแรงชัวร์ทั่วทั่วไทยนะซึ่งจังหวัดนี้เป็นจังหวัดสุดท้ายแล้วนะคะของภาคเหนือนั่นเองครบหรือยังคะ อ่าอีกหนึ่งท่านในด้านนี้เลยนะคะเชิญเลยค่ะโทรศัพท์เลยค่ะคุณแม่ค่ะโทรศัพท์ด้านนี้เลย โอเคมองกล้องนี้เลยนะคะสามสองหนึ่งนะคะมองกล้องบนด้วยนะคะของทีมงาน เอ เอส ของเราเนี่ย โอเค ครบหรือยังคะครบแล้วเนี่ยคะหมดแล้วต่อไปนะคะจะเป็นอีกหนึ่งคนเหรอคะ ครบแล้วนะคะครบแล้วครบแล้ว อ๋อ โอเคค่ะโอเคค่ะเชิญเลยค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะด้านนี้เลยนะคะ มองกล้องนะคะสามสองหนึ่งนะคะกับ เอ ไอ เอส ที่หนึ่งตัวจริงนะคะ ต่อกันเลยอีกหนึ่งช็อตนะคะสำหรับช็อตถ่ายภาพผู้บริหารของเรานั่นเองค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณพรรัตน์เจนจรัสสกุลนะคะหัวหน้าส่วนงานปฏิบัติการภูมิภาคภาคเหนือค่ะคุณเสาวนีนิธนากรนะคะผู้จัดการฝ่ายการตลาดและงานขายภาคเหนือตอนบนค่ะและคุณชัยศรีชัยวุฒิผู้จัดการฝ่ายขายเขตพื้นที่ที่สองภาคเหนือตอนบนนะคะถ่ายภาพร่วมกับพรีเซนเตอร์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะอย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะอย่าเพิ่งรีบไปไหนกันนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวพรีเซนเตอร์ของเราจะแจกตุ๊กตาน้องอุ่นใจให้กันตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะย้ำว่าตรงนี้เลยอย่าเพิ่งรีบไปไหนอยู่ที่เดิมอย่าขยับนะอยู่กับที่เลยนะใครขยับไม่ได้น้องอุ่นใจกลับบ้านนะเจ้า อ่าขอวิดีโอหน่อยค่ะ เย้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวนะคะขออนุญาตขยับถอยหลังไปสามเก้า สามเก้าขยับเลยค่ะขยับเลยเดี๋ยวพรีเซนเตอร์ของเราจะแจกตุ๊กตานะคะให้ทุกท่านเลยขยับนิดนึงขยับนิดนึงอ่าขยับนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมีช็อตของการถ่ายเซลฟี่นะคะถ่ายเซลฟี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะแจกตุ๊กตากันขยับนิดนึงขยับนิดนึงขยับไปนิดนึงเราอยากได้ area แบบกว้างๆแบบเมื่อสักครู่นี้ขยับนิดนึงขยับนิดนึงอ่าโอเค อ่าขยับขยับนิดนึงรับรองได้ตุ๊กตาจากมือกันทุกคนอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายเซลฟี่กันนะคะทางด้านนี้ โอเค อ่ะขยับอีกนิดนึงได้ไหมเจ้าขยับอีกนิดนึงได้ไหมเจ้าขอความกรุณาขยับอีกนิดนึงนะเจ้าชาวลำปางของเราน่ารักมากๆเลยนะเจ้าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าขยับเข้ามาเยอะนะ โอเคขยับนิดนึงเจ้าขยับนิดนึงพร้อมแล้วชูเลขหนึ่งเลยจ้า มองกล้องใหญ่มองกล้องใหญ่ชูเลขหนึ่งเร็วชูเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง เอ ไอ เอส ที่หนึ่งตัวจริงเนี่ยวันนี้เรามาเน้นย้ำในคลื่นที่มีเครือข่ายมากที่สุดเร็วสุดแรงสุดโอเคเดี๋ยวเราให้ กล้องมือถือกล้องมือถือด้านบน เดี๋ยวขอกล้องกล้องนี้อีกกล้องหนึ่งนะคะ น้องแต้วน้องเจขอกล้องนี้อีกหนึ่งกล้องนะคะมือถือของทีมงานของเรานะคะ โอเค ขอเลขหนึ่งอีกหนึ่งรอบแล้วเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง เอ ไอ เอส ที่หนึ่งเลยเลขหนึ่งเลขหนึ่ง ขอเลขหนึ่งอีกหนึ่งรอบเลยเลขหนึ่งอีกหนึ่งรอบค่ะ เอ ไอ เอส ที่หนึ่งตัวจริงเย้ ตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งกับ เอ ไอ เอส ของเราใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวของเราสามารถย้ายมาเป็นครอบครัวเดียวของเราได้ตอนนี้เดี๋ยวเราให้พรีเซนเตอร์ของเราแจกตุ๊กตาน้องอุ่นใจอย่าบีบเข้ามานะขยับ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 นะเจ้าขยับขยับขยับ ขยับขยับได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคนอย่าบีบเข้ามานะเจ้าขยับออกนิดนึงนะ โอเคอันนี้คล้ายๆเหมือนงานแต่งนะคะ อ่ะขยับอีกนิดนึงขยับอีกนิดนึงขอความกรุณาขยับนิดนึงนะเจ้าขยับขยับนิดนึงเราอยากได้ภาพสวยๆสำหรับชาวลำปางขยับนิดนึงนะเจ้า อ่า อย่าบีบเข้ามานะอย่าบีบเข้ามา ขยับนิดนึงนะเจ้า ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคน ได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคนนะคะ โอเค ขยับนะขยับขยับนิดนึงอย่าเบียดมานะเจ้า เออด้านหลังด้านหลังรองรับด้านหลังรองรับเลยเจ้า อ่า ขออนุญาตโยนนะคะขออนุญาตโยนนะคะ ได้คุณแต้วกับคุณเจมเราโยนไปให้ด้านหลังขออนุญาตนะคะ อ่า ขออนุญาตขออนุญาตโยนนะ ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งเบียดกันอย่าเพิ่งเบียดกันใจเย็นๆเจ้า ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะ ยังมีอีกเยอะเจ้าอย่าเพิ่งเบียดกันเด้อ อ่าโอโอเค ท่านไหนยังไม่ได้ยกมือเลยเจ้า ด้านไหนยังไม่ได้ยกมือเลยเจ้า แต่อย่าถึงเข้ามานะอย่าเบียดเข้ามานะ โอเค ใครที่อยากจะได้ตุ๊กตาอีกนะคะสามารถตามเราไปได้ที่ตลาดอัศวินนะตามเราไปที่ตลาดอัศวินได้เลยเดี๋ยวเราจะไปกิจกรรมกันที่โน่นนะคะรีบไปเลย